สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะ ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมาค่ะ ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะอ่าก็จะมาขายชวนชมนะคะ ไปแบบ ถอดส่งนะคะ ค่าจัดส่งต้นแรกนะคะอยู่ที่ แปดสิบ บาท ต้นต่อไปบวกต้นละ ยี่สิบ บาทนะคะ ถ้าใครอยากให้อ่าจะส่งทั้งกระถางนะคะ ค่าจัดส่งอ่าเริ่มที่กระถางละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ อ่านุชขออนุญาตไม่แจ้งชื่อนะคะอ่าก็ให้ลูกค้าพิจารณา อ่าสีดอกนะคะ แล้วก็เลือกได้เลยนะคะ สำหรับต้นแรกนะคะ ต้นแรก ฟอร์มกระถาง แปด นิ้วนะคะ ดอกดกค่ะ ดอกดกแล้วก็สีเขาจะเปลี่ยนนะคะ ตอนแรกสีน้องจะเป็นซีดๆนะคะ อ่า พอยิ่งนานวันนะคะ สีน้องจะเข้มขึ้นเรื่อยๆเลย ตัวนี้ ออกออกขาวนวลนะคะ ขาวนวลแดงนะคะ อ่ะ อันนี้พุ่มมากเลย พุ่มๆนะคะ ดอกดกๆนะคะ ทนด้วยนะคะ ดอกทนด้วย สวยงามเลยอ่ะ อันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท สวยมาก เหมือน เหมือนกุหลาบนะคะ เหมือนกุหลาบ เหมือนมากค่ะ ต่อมา ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นคาราเมล กลิ่นหอมนิดๆนะคะ คาราเมลกลิ่นหอมนิดๆ อ่ะ ไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ คาราเมล หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ต่อมาสีขาวค่ะ สีขาว สีขาวดอกสอง อ่า สองชั้นนะคะ ดอกสองชั้น อันนี้ก็พุ่ม พุ่มใหญ่ค่ะ พุ่มใหญ่ อ่ะ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเช่นกันนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ดอกสองชั้นนะคะ ต่อมา อ่า ตัวนี้ พิงค์ไซงอน อ่า บางตัวก็จะรู้ชื่อนะคะ บางตัวก็ไม่รู้ชื่อนะคะ ให้ลูกค้าพิจารณา อ่า ความสวยของน้องได้เลยนะคะ อ่า สำหรับต้นนี้นะคะ สำหรับต้นนี้ ฟอร์มเขานะคะ อ่ะ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ สวยมาก สวยมาก ค่ะ สำหรับซาฟาโลนะคะ ซาฟาโล ซาฟาโลจะเป็นดอกลาย อ่า ชั้นเดียวนะคะ สวยมากเลย ซาฟาโล สำหรับ อ่า ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ตัวนี้จะเป็น อ่า ตัวสี่เสานะคะ ตัวสี่เสา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท อ่า สำหรับสามเสาต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเช่นกัน ตัวนี้จะเป็นสีชมพูแดงสวยๆนะคะ ออกโทนชมพูแดงค่ะ สวยมาก พุ่มค่ะ พุ่มใหญ่มากเลยนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะขอให้รวยอ่าตัวนี้ก็จะเป็นดอกชั้นเดียวค่ะดอกชั้นเดียวลายสวยค่ะ อ่ะตัวนี้จะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะกระถาง อ่าอยู่ในฟอร์มกระถางสิบนิ้วสิบเอ็ดนิ้วค่ะสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ขอให้รวย สำหรับพุ่มใหญ่ๆนี้นะคะนี่ก็จะเป็นดอกสีขาวนะคะอ่าตัวนี้นุชต้องขออภัยนะคะไม่แน่ใจว่าเป็น ดอกสอนหรือว่าดอกชั้นเดียวนะคะตัวนี้ อ่าสองสี่หก ตัวนี้หกเสานะคะตัวนี้หกเสา หกเสา อ่ะตัวนี้อยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะหัวใหญ่ๆเลยนะคะหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ อีกหนึ่งต้นนะคะสำหรับสีขาวตัวนี้ดอกดอกกำลังเริ่มมานะคะดอกกำลังเริ่มมาตัวนี้ก็จะเป็นดอกสีขาวเหมือนกัน อ่ะตัวนี้ราคาเดียวกันค่ะหกร้อยห้าสิบบาทค่ะหัวใหญ่ๆเลยนะคะ สีขาวค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเนี่ยดอกลายสวยมากเลยนะคะสีชมพูอ่ะตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะกระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ต่อมาค่ะ ขอบจะเป็นออกโทนชมพูนะคะ อ่าดอกดกค่ะดอกดกมากเลย ใบใหญ่สวยอันนี้ก็ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะชอบตัวไหนนะคะก็สามารถแคปส่งให้ทางไลน์ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะต่อมาคือมิเกลนะคะ ดอกดก ดอกดกมากค่ะดอกดกมากเลย ดอกดกแล้วก็ทนนะคะ อ่ะหัวใหญ่ๆค่ะอันนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ อ่ะยังมีอีกหนึ่งต้นนะคะอีกหนึ่งต้น ดอกดกมากเลย คาราเมลนะคะคาราเมล หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะอ่าตัวนี้ขีดเขาจะอ่าเป็นสีชมพูนะคะขีดชมพู พุ่มๆค่ะจะเป็นทรงพุ่มสวยมากหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากไปด้วยค่ะฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับนี้สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ